คุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี อย่างแรกก็จะมี นี่ครับยาพารา ห้า เม็ดเราจะใช้ยาพารา วันนี้พ่อเพลินจะใช้ ห้า เม็ดแล้วก็อย่างก็คือนี่ครับโมโนโซเดียมกลูตาเมต ผงชูรส อีกอย่างก็คือนี่ครับโปรตีนวิตามินมากมายครับก็คือไข่นี่เองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ยาพาราให้เรา นำมาทุบหรือว่า มาบดให้ละเอียดก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ยาพาราของเราแล้วให้เราเทลงไปในภาชนะที่เราจะผสมเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราจะมาใส่ไข่ไก่ ให้เราตอกลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือ ผงชูรสนั่นเองครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ หนึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ในไข่ก็จะมีประโยชน์วันนี้เราจะนำนี่แหละครับ ไข่ไก่ มาทำปุ๋ยน้ำเร่ง ให้ต้นมะนาว และทำให้ต้นมะนาวของเรา ออกลูกดกน้ำเยอะ และอีกอย่างก็คือออกลูกได้ทั้งปี และ ดกจนกิ่งแทบหักนั่นเองครับ ผงชูรสผงชูรสเมื่อเรานำมาใช้เร่งดอกเร่งผล ได้ด้วยนะครับ ยาพารา ยาพาราก็จะช่วยนะครับ ในการกระตุ้นครับกระตุ้นให้ มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดก และอีกอย่างก็คือ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี นั่นเองครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ให้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ ผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง เพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วให้เรานำใส่ใน เครื่องฉีดพ่น ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามานะครับ นี่ครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาสองลิตรนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับ ปิดฝาเสร็จเราเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้าน ของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่น ได้เลยนะครับ
แบบนี้ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวแบบนี้รับรอง มีมะนาวไม่ติดดอกออกผลตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับและอย่างหนึ่งก็คือเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการทำปุ๋ยน้ำบำรุง มะนาวให้ติดดอกออกผลในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม